สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่าย <laughs> ทุกผู้ทุกคน พี่น้อง มื้อนี้เฝ้าเฮือน แต่ว่าสิออกไปอยู่ดอกออกไปโคกไปป่าอยู่ อันสิมาเฮ็ดอันนั้นพี่น้องข่อยได้บ่แม่นหมู่เจ้า <laughs> ข่อยสิผัดไก่ใส่ผักสมปีให้ลูกชายข่อย ลูกชายมายามแม่ <laughs> เขาบ่ได้มายามดอกเขามาเอาอั่นจดหมายเขา ก็เลยจัดแนวกินให้ลูกชายซั่นเด้พี่น้อง เพราะว่าเขาซื้อรสดีมาฝากเนาะก็ต้องเฮ็ดอาหารใส่รสดี <laughs> พาเขากินดิบหลายมื้อแล้วพี่น้อง <laughs> กินหยังเอาปลาแซลมอนมาจ้ำจูกับลูกชาย <laughs> มอมลูกชายพี่น้อง จนมันหนีจาก <laughs> ลูกชายวางได้โอ้ยแม่พะนะ ท่านบ่หนีนี่ได้คานเขาบ่ห้องแท้พะนะ <laughs> ลูกชายข่อยบ่นั่นเด้พี่น้อง ลูกชายข่อยเพิ่นบ่กิน ของมึนเมาเด้ อืมเพิ่นบ่เอาตัวอย่างแม่ แต่ว่าข่อยก็มอมคือเก่า เป็นกินพอเป็นพิธี แล้วก็เปิดเพลงถึงตัวพี่น้อง เอาข่อยมาเว้าเรื่องผัดไก่แล้วข่อยมาเว้าเรื่องลูกชายนี่ <laughs> อันนี้ไก่เด้อพี่น้องข่อยใส่หยังแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเรื่องเข้าเรื่องนอกเรื่องแล้ว อันนี้อัน ข่อยใส่กระเทียมใส่หอมเนาะแล้วบัดนี้อันนี้ใส่ไก่เนาะ เออข่อยคิดว่าไผกับผัดเป็นเลยมันตอนนี้ข่อยผัดมือเดียว ก็แล้วแต่เจ้าล่ะแม่นบ่ <laughs> อยากทาย <laughs> เดี๋ยวเปิดไฟแห้งก่อน <laughs> อยากทายว่าไม่น่าจะเฮ็ดสันบ่ติ <laughs> เอาข่อยสิมาขัวอยู่นี่มันสิได้หลายนาทีเลยเนาะเอาขัวไปพี่น้อง จะเหี่ยแล้วล่ะกระทะ ขัวแล้วแล้วข่อยเฮ็ดแล้วข่อยก็สิเข้าป่าพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์เด้อนี่ บ่มีไผตื่นจ้าคนพี่น้อง ถ้าเฮียนนี่ตื่นสวยเบิด ยกเว้นข่อย ตื่นมาเล่นโทรศัพท์ ข่อยก็เอาเกียร์ใส่ได้อพี่น้องเห็นบ่โจกโจกบ่ข่อยบ่บ่กล้าบ่ตวงเด้อพี่น้องเพราะว่าข่อยเสียฝีมือเจ้าของเพราะว่าข่อยกินเอง เดี๋ยวให้ข่อยอันขัวซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันสิโดนแล้วพวกเจ้าสิจม บาดนี้ ขัวได้พี่น้องนี่ ขัวแล้วทรงสีสิสุกแน่เนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ข่อยก็สิเอาผักใส่เทบัวบาได้พี่น้องบ่ลองรำทำเพลงเด้ อันนี้คืออันนั้นเด้อพี่น้องมากันบักพริกหยวกนะ บักพริกหยวกกับขิง ขิงมีประโยชน์เด้อพี่น้องแก้เหนียวยัดก็ได้ขิงนี่กินได้อผู้ใดเหนียว บ่ออกอะ สีสัน ให้ประกอบสีสันบัดนี้ข้อยก็สิเท โอ้ อย่าเป็นหม้อข่อยปิ้นพี่น้อง เพราะว่าหยังจังซี่ล่ะคันลายมือเดียว โทษทีเด้อคันนั้น กล้องข่อยงวกซ้ายงวกขวา เพราะว่า นี่พี่น้องมีแครอทแล้วอันนี้ข่อยลวกซะก่อนแน่ลวกนอกน้ำเย็นซะก่อนแล้วก็บรอกโคลี เห็นปะ ถามว่าข่อยมักบ่พี่น้องข่อยบ่มักข่อยเฮ็ดซื่อๆแนวใดอั่นบ่แล้วปลาแดกข่อยบ่มักเด้อพี่น้องข่อยเป็นคนจั่งซี้นะข่อยมักของอีสานข่อยใหญ่มากับของอีสานอาหารอีสาน ของไทยข่อยบ่ค่อยแล้วของฝรั่งข่อยก็บ่แล้วพี่น้องของฝรั่งข่อยกินไปซื่อๆเด้ บ่แล้วยังไงก็บ่แล้วปลาแดก ซอสแม็กกี้แม็กกี้ขายขายอยู่ฝรั่งเด้พี่น้อง ข่อยเดียตามใจชอบเด้ข่อยข่อยกะเอาเพราะว่าจั่งใดข่อยก็แซ่บอยู่แล้ว จั่งใดข่อยก็บ่กินบ่แม่นหยัง <laughs> จั่งใดข่อยก็บ่กิน <laughs> ลูกชายข่อยกิน <laughs> แต่ข่อยก็สิให้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นสิห่อไปปารีสบ่บ่ บ่แม่นปารีสพี่น้องเพิ่นอยู่ฟากปารีสพุ่นลูกชายข่อยลูกสาวข่อยยังข่อยอยู่ในปารีส ลูกชายข่อยอยู่ฟากปารีสไกลกว่าปารีสอีกขี่รถไฟมาหาข่อยสองชั่วโมงพี่น้อง ลูกชายใหญ่ข่อย เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่น ไปเช่าอพาร์ตเมนต์น้อยๆแคบๆจ่อๆพี่น้องแพงก็แพงเด้พวกเจ้าว่ามันบ่แม่นว่าสำบายอยู่เมืองนอกเมืองนา แต่ว่าก็ดีนะเราบ่ได้นอนข้างถนนมีสุขหัวนอนเนาะพี่น้องบัดนี้ข่อยว่าให้อยู่นำแม่โดนๆลูกชายข่อยน่ะ มันพันว่า มันห่วงปลามันมันเลี้ยงมันลูกชายข่อยเลี้ยงปลากัดจังหวะตัวที่เอิ้นลูกมันมัน เอิ้นหัวมันแก้ว นี่ ใส่รสดีหลายๆก่อนลูกอุตส่าห์ซื้อมาให้ สีสันหน้าหน้าเจี๊ยบบ่พี่น้อง ทุกอย่างสุกแล้วสุกแม้แต่ไก่บัดนี้ข่อยก็สิคนๆแม่นบ่ คนๆคนแล้วผัดใส่กันแล้ว ได้เลย ก็คือข่อยขาดอันหนึ่งลูกชายข่อยมักหวานข่อยขาดน้ำตาล เดี๋ยวน้ำตาลมาใส่ก่อน มันสิเป็นตาสุกแล้วล่ะพี่น้องข่อยใส่น้ำตาลแล้วน้อยหนึ่งว่าหั่น บัดนี้ข่อยสิ บัดนี้บัดสิปรุงเด้อพี่น้องข่อยก็เอาผักหอมเทบัวบะใส่ลงเลย หอมสดเพราะมันเป็นสีเขียว หอมขิงห้วยห้วยพี่น้องข่อยผัดใส่ขิง เดี๋ยวข่อยสิชิมเบิ่งข่อยคิดว่าแซ่บแล้วสำหรับลูกชายข่อย ฝีมือแม่นี่มันแซ่บตลอดล่ะพี่น้อง ถึงแม่เฮ็ดแม่บ่กินก็ตาม อาหารนี่อิหยังก็บ่แซ่บเท่าฝีมือแม่พี่น้องเพราะว่าหยังเฮากินติดปากแต่น้อยเนาะ ปากเฮากินหยังมันก็สิมันก็สิติดมาแต่น้อยๆเนาะพี่น้องเนาะพวกเจ้าว่าบ่ นั่นอายทวนๆแล้ว ข่อยใส่หอมสดนำ หอมหัวนำพี่น้อง พวกเจ้าว่าเป็นตาแซ่บบ่ อีอีหยังก็บ่คือฝีมือแม่เขาว่า ความฮักก็บ่เท่าความฮักของแม่ เพราะฉะนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นลูกต้องฮักแม่ <laughs> เนาะพี่น้องพวกเจ้าว่าบ่พุ่นน่ะพวกเจ้าเบิ่งเฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้อง พวกเจ้าเบิ่งบ่ล่ะข้อยเฮ็ดอ่ะ บ่เบิ่งดอกเนาะ <laughs> เปิดถิ่มไว้แม่นบ่ ไผก็เฮ็ดเป็นแม่นบ่ <laughs> จังว่าล่ะว่า <laughs> เปิด เปิดถิ่มไว้ให้เว้าผู้เดียวอยู่แอกแอกอยู่แต่พี่น้อง <laughs> นี่ผัดไก่ใส่ผักซัมมาปีข่อย สีสันน่าทาน เนาะ มีประโยชน์พร้อมเด้อพี่น้อง บัดนี้ก็สิขออำลาพาจากเด้อพี่น้อง มาตักข้าวเจ้าฮ้อนๆมา สำหรับข่อยข่อยสิไปกินซุปเห็ด เห็ดข่อยก็ซุปไว้ อันนี้เฮ็ดให้ลูกชาย ลูกชายสิมากินของไทยๆพี่น้อง เป็น ลาวๆนี่บ่คักปานใดเพิ่นสิมากินของไทยมากกว่า เพิ่นถนัดเพราะเพราะฉะนั้นข่อยต้องเฮ็ดของไทยเป็นข่อยต้องเฮ็ดของฝรั่งเป็น แล้วที่ขาดบ่ได้ข่อยต้องเฮ็ดของเจ้าของอีกพี่น้อง อาหารข่อยแต่ละมื้อนี่แต่ละคาบนี่ ฝรั่งไทย ถ้ามีลูกอยู่นำไทยแล้วก็ของเจ้าของพี่น้อง บ้านนี้เป็นหยังข่อยข่อยมากินจำจุเฮ็ดให้เขาเมื่อยแล้วเด้พี่น้องบัดที่นี่เจ้าของสิมาดังไฟบ่ดังแล้วได้ซีนมาเขาก็ปาดน้ำล้นแล้วมันล้าเนาะ <laughs> ไปเด้อพี่น้องขอมลาพาจากบัดนี้ อาจารย์ก็ขอบคุณนะพี่น้องเขามาฟังข่อยจม โอ้ข่อยเว้ามาไหนเขามาฟังข่อยเว้า ขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกกดติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง อันมีค่าเสมอได้คอมเมนต์พวกเจ้าลงทุนที่ว่าเขียนมาบับมาหาข่อยมันคำเดียวข่อยก็ดีใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อเสียสละเวลาอันมีค่ามาเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะบ๊ายบายขอให้หมู่เจ้าร่ำๆรวยๆอยู่ดีมีแฮง ถือหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องข่อยสิไปยาม <laughs> บ๊ายบาย love love ทุกช่องแรงใจจุ๊บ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 